พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทุ่งภูเขาทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สอง เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สิบแปด แห่งอาณาจักรอยุธยา และก็เป็นมหากษัตริย์ องค์ที่สองแห่งราชวงศ์สุโขทัย พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักร อยุธยาตั้งแต่ปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้วก็เป็นเจ้าแผ่นดินล้านนาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า จนเสด็จสวรรคตในปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด พระองค์มีชื่อเสียงจากเหตุการณ์ที่พระองค์ ปลดปล่อยกรุงศรีอยุธยา จากการเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรตองอู ในสมัยของพระองค์ได้ทำสงครามกับพม่าหลายครั้ง สมเด็จพระนเรศวรยังเจริญสัมพันธไมตรีกับฮอลันดาในปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือพระองค์ดำ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพระวิสุทธิกษัตริย์ พระวิสุทธิกษัตริย์เป็นพระราชธิดาของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและพระสุริโยไทย เสด็จพระราชสมภพพศสองพันเก้าสิบแปด ที่พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลก พระองค์มีพระเชษฐภคินีก็คือพระสุพรรณกัลยา และพระอนุชาก็คือสมเด็จพระเอกาทศรส นี่ก็คือภายในบริเวณ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่ทุ่งภูเขาทอง ซึ่งในอดีตก็เคยเป็นสนามรบอย่างมากมายหลายครั้ง สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยขณะที่ทรงพระเยาว์ก็ทรงมีใช้เอ่อก็ทรงใช้ชีวิตอยู่ที่พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลก จนกระทั่งพระเจ้าบุเรงนองยกทัพมาตีเมืองพิษณุโลกในสงครามช้างเผือก สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้าเมืองพิษณุโลกยอมอ่อนน้อมต่อหงสาวดี จึงทำให้พระเจ้าบุเรงนองได้เมืองพิษณุโลกกับอยุธยา และทำให้สยามตกเป็นของเอ่อเป็น ประเทศราชของพม่า เพื่อยืนยันความจงรักภักดีของกษัตริย์ พระเจ้าบุเรงนองก็ทรงขอพระสุพรรณกัลยา แล้วก็พระนเรศวรไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดี ปีพศสองพัน หนึ่งร้อยเจ็ด ทำให้พระองค์เนี่ยต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนตั้งแต่พระชนมายุเพียงเก้าพรรษา ประทับอยู่กรุงหงสาวดีแปดปี แล้วก็เสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาเมื่อพระชนมายุสิบเจ็ดพรรษา พศสองพันหนึ่งร้อยสิบห้า ครั้งที่อยู่เมืองหงสาวดีได้แสดงความปรีชาสามารถ ให้ปรากฏหลายครั้งหลายครา บรรยากาศยามเย็นที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทุ่งภูเขาทองเนี่ยสวยงามมากครับท่านผู้ชมซึ่งตั้งอยู่หน้าเจดีย์ภูเขาทองอยู่ทางด้านหลังครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน หลังจากที่พระเจ้าบุเรงนองตีกรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ได้สถาปนาสมเด็จพระมหาธรรมราชาครองกรุงศรีอยุธยาในฐานะประเทศราช ของหงสาวดีแล้ว พระองค์พระนเรศวรเนี่ยก็ได้หนีกลับมายังกรุงศรีอยุธยาโดยที่พระเจ้าบุเรงนอง ทรงยินยอม อันเนื่องมาจาก พระสุพรรณกัลยาทรงขอไว้เมื่อเสด็จกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบห้าสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระราชทานนามให้พระองค์ว่า พระนเรศวร และก็โปรดเกล้าให้เป็นพระมหาอุปราช เมื่อมีพระชนมายุสิบเจ็ดพรรษาไปปกครองเมืองพิษณุโลก พระองค์ทรงปกครองเมืองอย่างดีและทรงเริ่มเตรียมการที่จะกอบกู้เอกราชของกรุงศรีอยุธยา การที่พระองค์ไปประทับอยู่หงสาวดีถึงแปดปีนั้นก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะว่าทรงศึกษาทั้งภาษานิสัยใจคอตลอดจนล่วงรู้ความสามารถของพม่า
ครับท่านผู้ชมผมก็อยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นที่โออาแล้วก็ สมพระเกียรติสวยงาม ดูมีพลังมากเลยครับท่านผู้ชม
ในช่วงที่พระนเรศวรปกครองเมืองพิษณุโลกก็ ฝึกทหารฝึกไพร่พลไว้เป็นจำนวนมากที่เมืองพิษณุโลก ต่อมาเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดในขณะที่ กองทัพกรุงศรีอยุธยาไปภายใต้การบังคับบัญชาของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชและพระนเรศวรได้ยกกองทัพไปช่วยหงสาวดีเพื่อตีเมืองศรีสัตนาคณหุต พระยาละแวกเนี่ยได้ถือโอกาสยกทัพมาทางเรือเข้าตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งแต่การศึกครั้งนี้โชคดีของกรุงศรีอยุธยากล่าวคือขณะที่กองทัพกรุงศรีอยุธยายกไปถึงหนองบัวลำพูเมืองอุดรธานีพระนเรศวรประชวรเป็นไข้ทรพิษ ดังนั้นพระเจ้าบุเรงนองก็จึงทรงโปรดให้กองทัพกรุงศรีอยุธยายกทัพกลับ โดยกองทัพกรุงศรีอยุธยากลับมาได้ทันเวลาที่กรุงศรีอยุธยาถูกโจมตีจาก กองทัพเรือเขมรซึ่งขึ้นมาตีกรุงศรีอยุธยาเมื่อเดือนอ้ายพศสองพันหนึ่งร้อยสิบแปดโดยได้ตั้งทัพชุมนุมพลอยู่ที่ตำบลขนอนบางตะนาวและลอบแฝงเข้ามาอยู่ในวัดพนัญเชิง ซึ่งในการรบครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมก็ทำให้กองทัพเขมรเนี่ยแตกพ่ายกลับไป ไม่สามารถที่จะตีกรุงศรีอยุธยาได้ เพราะว่าพระนเรศวรเนี่ยกลับมาพอดี เมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก พระเจ้าอังวะเป็นกบฏเนื่องจาก ไม่พอใจทางกรุงหงสาวดีอยู่หลายประการจึงแข็งเมืองพร้อมกับเกลี้ยกล่อมเจ้าเมืองไทยใหญ่อีกหลายเมืองให้แข็งเมืองด้วยพระเจ้านันทบุเรงก็จึงยกทัพหลวงไปปราบ ในการนี้ได้สั่งให้เจ้าเมืองแปรเจ้าเมืองตองอูและเจ้าเมืองเชียงใหม่รวมทั้งกรุงศรีอยุธยาด้วยให้ยกทัพไปช่วย ทางไทยสมเด็จพระมหาธรรมราชาก็ได้โปรดให้สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยยกกองทัพไปแทน สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยยกทัพออกจากเมืองพิษณุโลกเมื่อพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก พระองค์ยกทัพไปช้าๆเพื่อให้การปราบปรามเจ้าอังวะเสร็จสิ้นไปก่อนทำให้พระเจ้านันทบุเรงเนี่ยแคลงใจว่าทำไมทางไทยคงจะถูกพระเจ้าอังวะชักชวนให้เข้าด้วยก็จึงสั่งให้พระมหาอุปราชาคุมทัพรักษากรุงโสกรุงหงสาวดีไว้ถ้าทัพไทยยกมาถึง ก็ให้ต้อนรับและ หาทางกำจัดเสียและพระองค์ก็ได้สั่งให้พระยามอญสองคนก็คือพระยาเกียรติและก็พระยารามซึ่งมีสมัครพรรคพวกอยู่ที่เมืองแครงมากมาย และทำนองจะเป็นผู้คุ้นเคยกับสมเด็จพระนเรศวรมาแต่ก่อน ก็ให้ลง มาคอยต้อนรับทัพไทยที่เมืองแคลง อันเป็นเมืองชายแดนติดต่อกับไทยพระมหาอุปราชาได้ตรัสสั่งเป็นความลับว่าเมื่อสมเด็จพระนเรศวรยกกองทัพขึ้นไปถ้ามหาอุปราชายกทัพตีด้านหน้าเมื่อใดให้พญาเกียรติและก็พญารามเนี่ยควบคุมกำลังเข้าตีกระหนาบทางด้านหลังช่วยกันกำจัด กำจัดสมเด็จพระนเรศวรเสียให้จงได้ พระยาเกียรติกับพระยารามเมื่อไปถึงเมืองแคลงแล้วได้ขยายความลับนี้แก่พระพระมหาเถรคันฉ่องผู้เป็นอาจารย์ของตนทุกคนไม่มีใครเห็นดีด้วยกับแผนของพระเจ้านันทบุเรงกองทัพไทยเนี่ยเมื่อยกทัพมาถึงเมืองแคลงเมื่อวัน ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีวอกพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็ใช้เวลาเดินทัพเกือบสองเดือนกองทัพกองทัพไทยเนี่ยตั้งอยู่นอกเมืองเจ้าเมืองแคลงพร้อมทั้งพญาเกียรติกับพญารามก็ได้มาเฝ้าสมเด็จพระนเรศวรจากนั้นสมเด็จพระนเรศวรได้เสด็จเยี่ยมพระมหาเถรคันฉ่องซึ่งคุ้นเคยกันดีมาก่อนพระมหาเถรคันฉ่องจึงกราบทูลเรื่องคิดร้ายของทางเจ้าพระเจ้านันทบุเรง แล้วก็ให้พระยาเกียรติกับพระยารามเนี่ยกราบทูลให้ทราบตามความเป็นจริงเมื่อพระองค์ทราบความโดยตลอดแล้วก็มีพระราชดำริว่าการเป็นอริราชศัตรูกับกรุงหงสาวดีนั้นถึงกาลเวลาที่จะต้อง เอ่อเลิกกันนะครับก็จึงมีรับสั่งประกาศ อิสรภาพที่นั่นนะครับ ทางด้านหลังของ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยก็จะมีเจดีย์ภูเขาทองตั้งตระหง่านอยู่ทางด้านหลังครับอยู่ใกล้กัน วัดภูเขาทองเนี่ยนะครับพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองเป็นผู้สร้างภูเขาทองขึ้นเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสองคราวที่ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในเวลาที่ประทับอยู่กรุงศรีอยุธยาได้สร้างพระเจดีย์ภูเขาทองใหญ่แบบมอญขึ้นไว้เป็นที่ระลึกเมื่อคราวที่รบชนะไทยโดยรูปแบบของฐานเจดีย์มีลักษณะคล้ายแบบมอญสันนิษฐานว่าสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นเพื่อชัยชนะแต่ทำได้เพียงรากฐานแล้วก็ยกทัพกลับนะครับสร้างไม่เสร็จ ครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกอบกู้เอกราชกลับคืนมาเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์แบบไทยไว้เหนือฐานแบบมอญและพม่า เออคือพม่าสร้างไว้แต่เพียงรากฐานส่วนพระนเรศวรเนี่ยมาสร้างด้านบนเป็นเจดีย์แบบไทยณสมรภูมิทุ่งมะขามหย่องฝีมือช่างมอญเดิมซึ่งปรากฏเหลือเพียงฐานทักษิทักษิณาตอนล่างเท่านั้นเจดีย์จึงมี ลักษณะสถาปัตยกรรมแบบสองแผ่นดินผสมผสานกันครับ และมีความหมายว่า ไทยอยู่เหนือพม่าไทยอยู่เหนืออยุธยาอยู่เหนือหงสาวดีครับเจดีย์ภูเขาทองซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีสถาปัตยกรรม ของอยุธยาอยู่ทางด้านบนองค์เจดีย์นะครับและทางด้านล่างเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมแบบมอญแบบหงสาวดีนี่ก็ยามเย็นที่วัดภูเขาทองเป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก นะครับท่านผู้ชม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองแห่งนี้อยู่ตั้งตั้งอยู่ใกล้กันนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ทางด้านหน้า และเจดีย์ภูเขาทองและวัดภูเขาทองอยู่ทางด้านหลังครับ ในยามเย็นสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะครับ เป็นพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากครับท่านผู้ชม พระพุทธสุวรรณบรรพตบรมไตรโลกเชษฐ์ พระประธานวัดภูเขาทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระสุวรรณบรรพตไตรโลกเชษฐ์มีความหมายว่าหลวงพ่อภูเขาทองผู้ประเสริฐที่สุดในสามโลก เป็นรูปเคารพแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ มีความสูง มีความกว้างหน้าตัก หกสิบเก้า นิ้วสูง สองร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร ปั้นหล่อด้วยทองสำริดเป็นปางสมาธิ ครับ
เป็นเจดีย์ราย เป็นเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมที่เรือนธาตุก่อเป็นซุ้มคูหายื่นออกมาทั้งสี่ด้าน แต่ก่อเป็นซุ้มตันสันนิษฐานว่าทำขึ้นเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น มีพระพุทธรูปปูนปั้น เจดีย์ราย นี่ก็ภายใน มีเจดีย์รายอยู่เยอะเลยท่านผู้ชม แล้วก็ มีเจดีย์ภูเขาทอง อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นวิหารแกลบ เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง หก เมตร ยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมตร วางตัวยาวตามแนวทิศตะวันออก ตะวันตก หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีประตูทางเข้า ด้านหน้าหนึ่งประตู มีฐานชุกชีสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของอาคาร นี่ครับ วิหารแกลบ
ท่านผู้ชมครับ ผมเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งอยู่ติดกับอยุธยา การมาสักการะสมเด็จพระนเรศวรที่ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่อยุธยาเนี่ยเป็นความปลาบปลื้มใจ อิ่มเอิบใจ แล้วก็ได้ความสุขความสวยงามของเอ่อ ประวัติศาสตร์ ภาคภูมิใจกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงกอบกู้เอกราชให้กับปวงชนชาวไทย อย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสไป นมัสการสักการะ พระบรมรูป พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ทุ่งภูเขาทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวัสดีครับ